สวัสดีครับ พบกับสองสิงห์ อิงนาวันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกคนมาดูวิธีการเคี่ยวน้ำปู ภาษาเหนือก็คือเคี่ยวน้ำปู ปูก็คือปู ปูนานั่นเองนะครับ มันเป็นวิธีการถนอมอาหารนะครับ เวลาปูที่มันเยอะๆนี่ไม่รู้จะเอาไปทำไงนะครับ เอาไปตำเอาไปคั่วเอาไปแกงเอาไปทำทุกอย่างละ ทีนี้ฤดูนี้มันปูเยอะหน้าข้าวนะครับ ก็จะเก็บปูมาเยอะๆเลย แล้วเอาไปปั่นเอาไปโม่ให้มันละเอียดเลย ทีนี้เขาก็ จะเอาค้างไว้คืนนึงครับ ก็จะเป็นน้ำเหลวๆเลยนะ ซึ่งตอนเช้าๆมาเนี่ย มันจะกลิ่นค่อนข้างฉุนนะครับ จะเรียกว่าเหม็นเลยก็ได้ ก็เอามาต้ม ต้มทั้งวันเลยนะครับ จนแบบว่าเขาเรียกว่าเคี่ยว เคี่ยวจนมันข้นเลย คือตอนเช้าเนี่ยเต็มหม้อเลยนะครับ แต่เจ้าคือเต็มหม้อเลยไหมตอนเช้านี่คือหม้อจะขนาดใหญ่กว่านี้นะ เต็มเลยนะครับ เป็นน้ำน้ำเหลวๆเลยนะ เนี่ย ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ ตอนนี้คือต้มมาประมาณประมาณหกโมงแต่หกโมงแต่เจ้ามาอ่า ตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ เคี่ยวมาเนี่ย จนตอนนี้นะครับ มันแห้งไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มข้นละ ตอนนี้คือสุกแล้วนะ แต่ว่าเขาจะต้องให้มันข้น ให้มันแบบ เอ่อแบบเหนียวๆไปเลยนะครับ นี่ ตอนนี้หอมมากๆเลยนะ แต่ตอนเช้าจะกินไม่ได้อยู่ใกล้ๆไม่ได้เลยนะ ค่อนข้างเหม็น อันนี้นี่นี่นี่ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนี่ ถ้าเสร็จเรียบร้อย มันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ นี่ มันคล้ายๆกับกะปินั่นแหละ แต่นี้ใช้ปูทำ อันนี้เขาใส่อย่างมันใจนี่ไหม
พริก มะกรูด
ใส่เกลือ ใส่พริก
มะกรูด
ใส่มะกรูดหน้ามะกรูดมาก่อน
ใส่พริก พริกป่น
คือตอนโม่ต้องใส่อย่างมันใจ
ตอนตอนตีหม้อก็มีใบจะไคร้
ใบจะไคร้ใบตะไคร้ครับผม
แล้วใบย่านาง
ใบย่านาง ใส่นี่คือเอาไปโม่รวมกันหมดเลยแหละ
นะรวมหมดเลย
เออเรามามามาปั้น เอากากออก
ใส่ยังใส่เลยค่ะ
นี่ คือสังเกตดูนะครับ น้ำปู กลิ่นหอมมาก คือต้มจากที่เต็มหม้อตรงนี้เลย ตอนนี้มันเริ่มแห้งแล้ว เริ่มเหนียวข้นแล้ว โอ้โห ใช้เวลานานมากเลยนะครับ คือถ้าช่วงนี้คือมันต้องคนตลอดเวลานะครับ ไม้คน <laughs> ยาวนะครับ ประมาณน่าจะสองฟุตได้นะ ไม้นี้ เนี่ยอันนี้อันนี้ไม้ยังไม่ได้แหกเลยครับ <laughs> อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ลองนะเนี่ยทำมาใหม่ครับ ยาวเกือบเมตรนะเนี่ยเนาะน่าจะเก้าสิบเซนเลยแหละ อืมนะปูนี่คือใส่ใส่ตะข่ายนะครับ แล้วก็ใส่ไส้แล้วก็ไปเก็บ แล้วก็ไปก้านมาตอนกลางคืน ถ้าเคี่ยวเสร็จแล้วนะครับ กิโลหกร้อยบางคนเขาก็ทำขาย มาทำขายกันโอ้โหหอมมากเลยนะครับ หอมๆแบบนี้นะอื้อหือคิดถึงนะครับ ข้าวเหนียวอุ่นๆเอามาอัว <laughs> ยัดไส้เอามาทำเป็นแซนด์วิชนะครับมะขามน้อยมะม่วงก็ได้ครับ สูตรของย่านี่ใส่พริกด้วยนะครับ มันจะมีรสชาติเผ็ดหน่อยๆ ช่วงนี้คือก็จะผ่อนไฟหน่อยนึง ไฟไม่ต้องแรง แต่ต้องคนตลอดเวลานะครับ ช่วงนี้นะ
มามามาเว้ย
<coughs>
มาเลยเข้ามาเลย
ไอ้เงินนะครับไอ้เงินโดนกีดกันนะครับไม่ให้มันเข้าใกล้น้ำปูหอมตอนนี้คือจิ้มได้แล้วเนี่ยเนาะ
โต๊ะ
จิ้มได้นะ
ฮัดอันน่ะอย่างเนี้ยก็
นี่ครับ อันนี้ยังไม่ได้นะแต่กินได้แล้วชิมได้แล้วครับนี่นะนี่
อุ้ย ตัว
ต้อง รออีกหน่อยนะครับแต่ดู อือหือ มันจะมีรสชาติ เค็มนิดๆหอมนะครับ อืมมีรสชาติเผ็ดด้วยเปรี้ยวหน่อยๆคือเวลาไปทำแล้วเนี่ยเขาก็จะไปทำเป็นอาหารนะครับ ทำเป็นน้ำพริกน้ำปู
กับหน่อไม้แกงหน่อไม้นะ
อืมใส่แกงหน่อไม้ใส่ยำหน่อไม้
ตำที่น้ำปูปลาปิ้ง
น้ำพริกน้ำปูปลาปิ้งคือเอาข้าวเหนียวจ้ำก็อร่อยกินกับมะขามกินกับมะม่วง สุดๆได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกินมีที่เดียวนะครับทางเหนือเท่านั้นนะครับทางเหนือนิยมกินน้ำปูกัน ภาคอื่นคงไม่มีนะครับ ก็นี่นะครับผมปอกมะม่วงไว้รอเลยนะเดี๋ยวเราจะมาทำมันเมนูแซ่บๆกับน้ำปูใหม่ถ้ามีมะขามนะครับมะขามมะขามน้อยมะขามที่มันอ่อนอยู่อร่อยมากของคู่กันขอบอก สุดๆครับ ดูนะครับเดี๋ยวเราทำเมนู รอน้ำปูแห้งนะครับ แบบนี้เลย หรือใครถนัดนะครับทำเป็น เป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้นะแล้วก็เอาไปแบบจิ้มแบบนี้ก็ได้ ก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าผมจะทำยำนะครับยำมะม่วงลองเอาไปทำดูแต่ต้องมีน้ำปูนะถึงจะอร่อยถ้าไม่มีน้ำปูก็ไม่รับประกันความอร่อยนะครับถ้ามีน้ำปลาร้าก็จะดีมากแต่ไม่เป็นไรเรามีน้ำปูแล้วก็ใส่น้ำปลาก็ได้แล้วครับผมมะม่วงนี่เป็นมะม่วงสามฤดูนะครับที่มันแก่แก่ๆแล้วนะครับมันจะได้ไม่เปรี้ยวมาก แล้วแต่จะกินแบบไหนก็ได้นะครับ อ่ะ แบบนี้นะ อ่า ปูจิ้มไปแล้วครับ เป็นไรพ่อง
เหมาะ อร่อย
<laughs> เหมาะนะ
อร่อยมาก
<laughs>
อร่อยมาก
นี่ นี่
ๆ อร่อยมากๆเลย
อันนั้นไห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 น
นะครับ
เอาแม่ก่อน เอาก่อนอันนี้
อืมส้มก่อน
เหมาะ
<laughs> อืม แค่กินแบบนี้ก็อร่อยแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะใส่พริกป่นแล้วก็น้ำปูน้ำปลาด้วยนะครับ
จ้าง
คือตอนนี้เหนียวข้นมากๆแน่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  คือถ้าเอาถ้าเรายังหูได้จะได้แบบปอปอปอล่ะ
สกรรมกันถ้ามันบดมันตกลงบกมันบะ
จะได้ตกลงได้
ถ้าตกลงในนี่มัน นี่มันยังเหลวอยู่ นี่มันยังเหลวอยู่อืม
อ๋อ คือ เอาคนคนคนแล้วตักขึ้นมาแล้วก็คว่ำ ถ้ามันบลน หรือว่าถ้ามันเนืด
ก่อย ก่อยเนื้อ เนื้อเนื้อก็เอาเลย
ๆอันนี้คือต้องใช้ประสบการณ์เท่านั้นนะครับ คือในการที่จะทำ ถ้าสูตรไม่ดีนะหรือว่าถ้ากระบวนการทำผิดพลาดนะน้ำปูมันจะไม่อร่อย มันจะมีกลิ่น
ขาว
กินเหม็นกินคาวด้วยนะ ของเฮานี่บอกเคยคาวเนาะอย่างนี้บอกคาวเนาะปูที่ได้มาทุกตัวนะทุกตัวเลยนะครับ
ล้างสะอาดเลย
จะต้องล้างสะอาดล้างล้างทีละตัวด้วยแหละล้างล้างล้างนะครับล้างแบบว่า
ล้างหีปู
อ่า ล้างอย่างก็
หีปูเนี่ย
<laughs> มันไม่ใช่คำหยาบนะมันเป็นเป็นไม่รู้จะเรียกอะไรเป็นนั่นแหละปูตัวเมียนะ
แล้วเป็น ของหีปูนั่นกะอืม
ขี้โคลน ขี้โคลนมันจะอยู่อ่า
ย่าง ตัวเมียนั่นน่ะ
ฝาปิดปูนั่นแหละครับ
หีปู
อวัยวะเพศปูหีปู
เดี๋ยว
เออ ล้างปูสะอาดเนาะ
โอ้โหง่ายนะ
โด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 แกมกำเดี๋ยวก่อนนะนั่นมาแล้ว
โอ้เข้าใจเลยนะ ปิ๊บปิ๊บ
ลมลมครับ บางคนที่เอามะม่วงไปจิ้มกับกะปินะก็ว่าอร่อยแล้วนะแต่ถ้าได้ลองจิ้มกับน้ำปู มันสุดยอดยิ่งกว่าครับ นั่นนั่นระวังห่อนะห่อนะห่อนะ <laughs> อืม นั่น
เออมาพอดี
น่าผู้ชมมาละ
มาใส่น้ำปูหน่อย
พยายามมาชิมต่อ
เนี่ย
อันนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญอีกคนหนึ่งป้ายา
เอาแล้ว อ่ะพอกระป๋อ
ป้ายาเห็นไหมเห็นไหมมาแล้วมาแล้ว
ยักยามาพอดีโอ้
พอแล้วพอแล้วพอละ
พอพอ นะ
อย่างนะ
เนี่ย
พอแล้วนะ นี่นะมันจะข้นมากๆเลยครับข้น
เออยาบอกมานี่นะ
แม้แบบนี้พอได้ละเห็นไหมเวลาคว่ำช้อนแล้วมันจะหนืดแบบนี้
ไหน
อันนี้ถือว่าโอเคแล้วว้าวว้าวว้าว
หม้อปูหัน
นี่ นะ ช่วงนี้ ไอ้ตลับแบบนี้นะมันจะใส่ได้ประมาณครึ่งโล นะครับฝาแดงนี่นะ ขายดีมากเลยนะครับตรงนี้นะทางเหนือนะ ได้แล้วหนึ่งกับหนึ่งกับ
มาสีน้ำแซ่เลย
โอ้
มาเออมาแม่
แม่นะ หนึ่งกับหนึ่งกับครับ
อ่า
อ้าวอ้าวมันตั้งไว้อย่างนี้เห็นไหม
ต้องเอาสำรองน้ำก่อน มันมันคือมันเย็น
อ๋อตอนนี้มันร้อนมากนะครับคือถ้าใส่เอาใส่กล่องใส่ตลับตรงนั้นนะมันจะทำให้
โทรไปเงินที่คุณก็ไปก่อน
มันร้อนจัด
ไป
ไอ้เงินออกไอ้
ตายแล้ว โอ้ยไปเลย
ไปเลย ไอ้เงินนะครับมันมาอยู่ใกล้นะครับกลัวขนมันจะหล่นใส่สองแล้วนะครับหนึ่งหนึ่งกิโลละอ่าครึ่งโลสามร้อยเขาขายกิโลละหกร้อยนะครับเคี่ยวมาเสร็จแล้วนะแต่ถ้าเป็นปูดิบเนี่ยเขาขายกิโล
โลแล้ว
สามห้าถึงสี่สิบบาทแล้วแต่นะ พอเราถ้าเอาหอปูดิบมาเคี่ยวเนี่ยปูดิบกิโลอย่างจะได้แต่ไหน
โอ้ยไปได้อย่าง
อ่ะสมมติว่าบ่ ปูน้ำปูกิโลหนึ่งใจปูดิบกี่กิโล
หกโล หกโล
อ่าปูดิบนะครับเอาไปโม่ไปโม่แล้วนะครับ ปูดิบประมาณห้าห้าถึงหกโลเนาะ ห้าถึงหกโลนะครับเอามาเคี่ยวแล้วมันจะได้หนึ่งกิโล นะครับ ก็ถ้าซื้อปูดิบมาทำนี่ห้าโลห้าสามสิบห้าร้อยห้าสิบบาทถ้าเคี่ยวเสร็จแล้วปุ๊บนี่หกร้อยบาททันทีครับตรงนี้น่าจะได้กิโลครึ่ง
ไม่ได้ไม่ต้องขีดนะ
นี่ครับคือทันเวลามากเลยนะ ดูดิครับ ตอนนี้ถ้ามองไปแนวตรงโน้นนะครับฝนกำลังจะมานะที่น้ำปูมันแห้งก่อนอืม โลครึ่งครับโลครึ่ง
สิบโลได้โลครึ่ง ไปห้ามไปเลย
อืม
ไปละห้ามถูกๆอย่าง
รอให้มันเย็นก่อนครับ จนหมดครับหมดแล้ว ดูเตาเรานะครับ เตาเราก็นี่มีอาหารว่างด้วยครับ ไข่ปิ้งด้วยไข่สีน้ำตาลนี่คือเป็นไข่ไก่ที่ซื้อมานะครับย่ามาต้มแล้วก็เลยมาปิ้ง แต่ว่าตรงนี้เป็นไข่ดิบ เป็นไข่เมือง ไก่เมือง ไก่พื้นเมือง เอามาปิ้งนะครับ ไข่สดมาปิ้ง อันนี้เมนูของเรารอ ก็เดี๋ยวก่อนนะครับ อันนี้ขอกินตรงนี้ก่อน นี่
นั่นแหละจ้ะ จะได้ดังมอสักใหญ่นะ ที่ไปไหน เออก็นี่มดเดี๋ยวไปแจกก่อน
ฮ่า ดูใหม่มาแล้ว อืม เฮ้ยอ่ะ
อันนี้ไง ถุงจะขยะ
ข้าวเหนียว แต่มันจะมีวิธีการกินอีกอันนึงเอาไว้อั่วข้าว ทำเป็นแซนด์วิช ถ้าเป็นข้าวอุ่นจะดีมาก ใส่พริกขี้หนูหน่อยนึง นะครับ แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ อืมก็ ดูครับฝนกำลังมาครับ ฝนกำลังจะมาพอดีนะครับหญ้าทำเสร็จพอดีนะครับ โชคดีมากเลย เนี่ย ไม่งั้น อาจจะเจอพายุฝนเลยนะดูดิ ดูแล้ว มาแล้วมาแล้ว รอแม่ครัว แม่ครัว
แม่ครัวมาจัดการปลาเออไปจัดการ
เปียวที่ฉัน
ฮ่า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 
มีใจ
ก่อน
เอามาเฟืองไงจะได้กิน
เอาฝานนี่กันตับนั่นกัน
ไปบุเด้
หยอกสักกำดูกันน้ำปูหยอกหยอกหยอก
วินวินก็มีปลาสักคนเย็น
ยอกเจ้ายอก
อ้าวถูกจะไหน
หยอก
ลูกหลานเอา ห้า
น้ำปูไหมครับ น้ำปูไหม
ห้า ห้าโลสามแกน
อื
เอากินแล้วนะ
ม
ดูประจอนเด้อเพื่อน
เนาะไม่จีนะแกเนี่ย
หมดอ่ะ กันเอานี่ใส่ปากกันนะ
ไหนไหนไหน
นี่กำลังนะอืม
อืมเดี๋ยวกันยังดู อืม <laughs> เจอคน
อืมส้มไปส้มเหงา เฮ้ย <laughs> ส้มไปส้มบอด นี่ ใส่พริกเข้าไป
บอมันให้มันกลมกล่อมกะ
ตัวไม่หวานแต่หวาน
ถ้าว่าใจจุนี่มันต้องบ่ใส่น้ำตาล
ใส่ใส่
นี่ก็ว่าน้ำตาลนะ
มีมีมีโตโร่น้ำตาลมา
นี่อะไร
เอาดูเลย โอ้ขอบคุณ
อื
ก็น้องอันมาเขียนมาถ่าย
ม
ไอ้ใครได้แปดจอนเก้าจอนมาเอาด้วยเนี่ยมาเด้อ
เออไอแอ ในอันนี้น่ะปิ้งย่างน่ะ
เนี่ยแปดจอน
เออของน้ำปูแปดจอนอีเนี่ย
เอ๊ะ
ทำไม
อืมนี่ครับ
หอมหอม
เออยามาก็ไว้มา
อืม
ยามาก็ไว้มาไก่
อืมเหมาะ
ไล่ได้ก็ได้ ตอนแรกตอนแรกไม่เห็นหรอก
อืม
อืม มาไปแหม ก็หน้าป้าไปอันนั้นหนึ่งไปเขียนเขียน
เขาซอยพริกแห้งไปหน่อยเขาลืมไป พริกตำหน่อยเย็บ
มีแสดงไหม เราจะได้ใช้
ยางเพชร
ที่ถูไว้อยู่ไหน
ไปไว้เราเว้ง
ในน้ำปูนี่มีพริกไปหำกำก่อนนะเจ้า
ยาหาเขียน
ที่สูบบ่มีหรอกในรถครับ
หนองก็มา
น้ำลายไหลอ่ะ <laughs> เอาหำกำนะ
อืม
สตาร์ฟุดเหงาอ่ะ อืมอืม อืม
เครื่องส้มไฟหวาน
ไข่เก้ยกินห้องมันมันเฟืองไปมันส้มๆนะไข่เก้ยกินห้อง <laughs>
เออมีได้กระติบอ่ะ
จะนั่นเลยอ่ะเจ้าส้มแต่นะ
นี่ครับอืม มะเฟืองผสมมะม่วง
อยาก
จ้า
อืม
อืม ปูบะยาก
ไปเลย
ปูน้ำลายปู
ไปเถอะขอก่อน เออเทวดาเฮ้ย
ยังไม่ได้หั่น หัวเข้าแต่ไหนมาได้นะ
อืม อืมโอ้ยปูอ้วเข้า
ตะกี้
อืม
นะละ
Singto กับอ้วนน้อยเนาะ
ตัวจำ
มันเล็กกับเขาอุ่นมั้ง
คือพรุ่งนี้จะเดินทางไปสระแก้วครับ ประจำเดือนต้องไปทุกเดือน วันนี้เลยมาช่วยย่า
เคี่ยวน้ำปู
เฝ้าหม้อน้ำปู
เคี่ยวน้ำปู
หม้อน้ำปู <laughs> นี่
สวยไหม
น้ำปูนะนี่ครับ
เคี่ยวเลย
เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้
แต่เล็กแท้
การเคี่ยวน้ำปู ได้สามกับ ประมาณก็กิโลครึ่งนะครับ จะได้กับเล็กตรงนี้หน่อย
ปูสิบกิโล
เออ
เอามาเคี่ยวได้กิโลครึ่งนะคะ
โอ้โอ้คอเป็นที่ที่ไหนล่ะ คอมากเลย
ถ้าขายก็เก้าร้อยบาท เนาะใหญ่ๆเนาะ
เดี๋ยวขายผ้า
ถ้าได้เยอะๆนะครับ ก็ไปขายได้ตรงนี้นะ
เอาหกคนมันวะ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ดิ
ดอก